อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกอดกอลัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาวะฮุวะอัศดะกุลกออิลีน อินนัสศอลาตะกานัตอะลัลมุอ์มินีนะกิตาบัมเมากูตา ศอดะกัลลอฮุลอะซีม ขอความรักความปรารถนาดีความเอ็นดูเมตตาปราณีจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ท่านผู้ฟังที่รักและเคารพยิ่งทุกๆท่านครับ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ดังได้เคยลำดับแล้วก็ได้ทำความเข้าใจกับเราท่านทั้งหลายมาแล้ว ว่าจริงๆแล้วแก่นซึ่งเป็นแก่นแท้ของศาสนาอิสลามหรือวัตถุประสงค์ปลายทางของศาสนาอิสลาม ก็คือศาสนาที่ต้องการจะรังสรรค์หรือสร้างมนุษย์สร้างคนทุกคนสร้างโลกใบนี้ ให้เป็นโลกที่มีวัฒนธรรมมีจริยธรรมมีคุณธรรมมีความรักนั่นเอง นั่นคือจุดสุดยอดของคุณธรรมที่อิสลามต้องการจะสร้าง ให้ชาวโลก ได้มีความสุขต่อกันและกันไม่ว่าจะเป็นระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ศาสนาต้องการที่จะให้ได้รักษาระบบนิเวศของการเป็นมนุษย์ ระบบความผูกพันหรือปฏิสัมพันธ์การร่วมด้วยช่วยกันระหว่างมนุษย์ต่อมนุษย์ อีกทั้งการร่วมด้วยการช่วยเหลือหรือการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับต้นไม้ระหว่างมนุษย์กับสิงสารสัตว์ จริงๆแล้วคำสอนอย่างนี้ถ้าหากว่าเราจะบอกว่านี่คือความปรารถนาและนี่คือความต้องการของอัลลอฮ์นะ ว่ามนุษย์ทุกคนจะต้องมีจริยธรรม มีการช่วยเหลือ มีการเอื้ออาทรมีการร่วมด้วยช่วยกัน ซึ่งจริงๆแล้ว ก็ถ้าจะมองในแง่เป้าหมายของความต้องการแห่งผู้ที่ต้องการได้พูดออกไปแล้ว ก็ถือว่า ได้กระทำแล้วได้สั่งการไปแล้ว จริงๆแล้วตอนนี้มันก็ทำให้เราได้แง่คิดครับว่าทำไมอัลลอฮ์จึงไม่สั่งอย่างนั้นเฉยๆ แต่ทำไมจึงต้องมีกระบวนการหรือโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อสร้าง คุณธรรม ซึ่งก็คือรุกลอิสลามที่เราได้พูดกันมาแล้วในเรื่องของการปลูกการสร้างเรื่องของอุดมการณ์ ซึ่งจะเกิดผลสู่การปฏิบัติในเชิงที่เป็นจริยธรรมอันสมบูรณ์ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ดังนั้นจึงทำให้เราได้รับความเข้าใจตรงนี้ เข้าใจว่างานนั้นไม่ได้แปลว่าเมื่อเราพูดออกไปแล้วงานมันก็เสร็จ เราไม่ใช่อัลลอฮ์เนี่ยที่จะใช้องค์การที่บอกว่าอิซาอารอดะชัยอันอายะกูละละฮูกุนฟะยะกูล เมื่อพระองค์ต้องการอยากจะให้อะไรมันเกิดขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเพียงแค่อัลลอฮ์ทรงบอกว่าจงเกิดสิ่งนั้นมันก็เกิดแล้ว นั่นเรียกว่าเป็นการประกาศสิทธิ์เป็นการสั่งการ งานอย่างนั้นเป็นงานของอัลลอฮ์และสิ่งนั้นมันก็เกิดขึ้นตามพระประสงค์ของพระองค์ ส่วนงานของเราในฐานะที่เป็นมนุษย์เนี่ยเราจะพูดแล้วเราก็คิดว่าสำเร็จแล้วเรียบร้อยแล้วได้สั่งการไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับมนุษย์ยุคใหม่มนุษย์พันธุ์ใหม่หลังๆเนี่ย เราจะสั่งการอย่างเดียวไม่ได้ผู้สั่งการต้องลงไปดูด้วย แล้วลงไปดูนี่บางทีก็ลงไปดูในแบบทอดแหลงไปหรือว่า ช้อนขึ้นมาถ้ามองในแง่ของอุปกรณ์การประมง เราต้องการจะจับปลาเราต้องการจะได้ปลาบางทีก็ใช้สุ่มครอบหรือบางทีก็ใช้สวิงช้อน ตรงนี้เพียงต้องการอยากจะบอกว่ามันได้มาด้วยกันทั้งคู่แหละแต่ว่าเราจะได้มาในแบบที่เราสุ่มลงไป เอาสุ่มสุ่มลงไปหรือแหครอบลงไปหรือจะช้อนขึ้นมาอย่างเอาสวิงช้อนหรือยกยอขึ้นมา จุดประสงค์ก็คือต้องการให้ได้ปลา ปลาบางชนิดนี่ถ้าหากว่าเราไม่ทอดแหไม่มีทางได้มัน และปลาบางชนิดนี่ถ้าหากว่าเราไม่ทำในรูปของการตักด้วยสวิงหรือการยกยอเราก็ไม่ได้มันมา ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับศิลปะในการที่จะให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการ จากตรงนี้เองพระเป็นเจ้าจึงพยายามปลูกครับปลูกครับ ฟักบ่ม อบรม ทุกวันเลยทีเดียวให้มนุษย์แสดงออกซึ่งเป้าหมายของศาสนาอันได้แก่ความรักที่มนุษย์โลกพึงมี ด้วยกับการ ให้ละหมาด เราได้พูดถึง การสร้างจริยธรรมในรูปของอุดมการณ์มาแล้วในมิติแห่งการได้มาทางอุดมการณ์ ในระยะหลังๆนี้เรากำลังพูดกันถึงเรื่องการได้มาซึ่งอุดมการณ์ ได้มาซึ่งจริยธรรมในมิติแห่ง วิถีชีวิตหรือการปฏิบัติ ท่านทั้งหลายครับ และนี่คือเป้าหมายที่อัลลอฮ์บอกอินนะกะละอาลาคุลุกินอะซีม ท่านนั้นเป็นผู้ที่ มีบุคลิกภาพมีจริยธรรมอันสง่างามเหลือเกิน วะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีน และเราก็ไม่ได้ส่งท่านมาเพื่อประสงค์ใดนอกจากเพื่อให้ท่าน ได้ เพื่อแผ่เราะห์มัตแก่ชาวโลก เราะห์มัตของอัลลอฮ์ความรักของอัลลอฮ์มีอยู่ร้อยส่วน อัลลอฮ์ได้ให้นบีมาให้ชาวโลกได้แบ่งปันกันใช้ จากส่วนเดียวในร้อยที่อัลลอฮ์มีอยู่นบีได้นำมาแบ่งปันให้มนุษย์ให้สิงสารสัตว์ให้ธรรมชาติต่างๆให้โลกใบนี้ได้มีความรัก จากความรักหนึ่งเดียวที่ได้มาจากอัลลอฮ์แล้วก็มาแจกจ่ายมาแบ่งปันกัน ครับ เล็กน้อยที่ได้มาแล้วก็มาแจกจ่ายกันก็เหลือกันเพียงคนละเล็กคนละน้อยเนี่ย แม้เล็กน้อยอย่างนี้ยังไม่มีสัตว์ตัวไหนมันเหยียบลูกมันตายเลยครับ แต่เรานี่เป็นคนนะครับ อืมเราเกลียดได้แม้กระทั่งตัวเราเองซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเรากำลังปฏิบัติการเนี่ยมันเป็นการปฏิบัติการสร้างละนัดสร้างความชิงชังให้อัลลอฮ์เกิดแก่เราให้อัลลอฮ์มีแก่เรา โดยกับการปล่อยปละละเลยเกียจคร้าน ไม่พยายามสร้างความกระปี้กระเป๋าหรือความทรหดให้เกิดขึ้นแก่ชีวิต อัลลอฮ์ได้รังสรรค์ อัลลอฮ์ได้ผลิตได้พยายามอบรมเพาะชำ ด้วยกับวิธีการในเชิงอุดมการณ์นั้นเป็นมิติหนึ่งที่จะเจริญงอกงามมาซึ่งจริยธรรมอันสง่างาม และอีกวิธีหนึ่งก็คือการฝึกฝน การฝึกฝนในรูปของการละหมาด ซึ่งได้พูดกันมาแล้วว่าละหมาดนี้ ไม่มีอะไรไม่มีในนี้ ละหมาดเป็นมหาวิทยาลัยที่มีครบทุกคณะ ละหมาดเป็น วิทยานิพนธ์ ที่เราอยากรู้อะไรเราสามารถรู้ได้ทุกอย่างทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไร ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเอง ความผูกพันหน้าที่ที่ต้องดูแลตัวเองหน้าที่ที่จะต้องดูแลระหว่างเราหรือความผูกพันระหว่างเรากับพระเป็นเจ้า ตลอดจนกระทั่งความรับผิดชอบที่เราพึงจะต้องมีต่อมวลมนุษย์ สิ่งต่างๆเหล่านี้ จริงๆแล้วศูนย์รวมหรือคลังที่เก็บซึ่งวิธี การสร้างจริยธรรม อันอมตะอันสง่างามสร้างมนุษย์ให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์มนุษย์ที่เป็นค่อยรุลบาริยะห์มนุษย์ที่ดี เราได้ มิติการสร้างจริยธรรมจากการละหมาด ละหมาดไม่ได้หมายความแต่เพียง อิริยาบถเท่านั้น ในส่วนของ การกล่าวสองกะลิมะชาฮาดะห์ในมิตินั้นในรูปของการสร้างจริยธรรม หรือจริยธรรมแห่งอิสลามในรูปที่ได้มาจากมิติแห่งการกล่าวสองกะลิมะชาฮาดะห์นั้นก็คือการกล่าวและก็คืออุดมการณ์ที่จะต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามสิ่งที่กล่าว แต่ในการละหมาดนี้มีทั้งอักวาลุนวะอัฟอาลุนมีทั้งคำพูด มีทั้งการกระทำและมีทั้งจิตใจ แปลว่าเป็นการขัดเกลาทั้งวจีกรรมมโนกรรมและพฤติกรรม ทั้งหมดเลย มนุษย์แสดงออกได้เพียงสามอาการนี้เท่านั้นแหละจะพูดจะทำหรือจะคิดอะไร และละหมาดก็เป็นกระบวนการฝึกฝนอบรมบ่ม ให้มนุษย์ พึงแสดงออกทั้งสามอาการนี้อยู่ในกรอบอยู่ในหลักการที่ถูกต้อง เราได้ความถูกต้องได้รับการขัดเกลาได้รับการฝึกอบรมมาจากการละหมาด แล้วก็วันละ วันละสิบเจ็ดครั้งหรือห้าวักตู ต้องพูดย้ำกันบ่อยๆเพราะผมมีความเชื่อว่ามีคนเป็นจำนวนไม่น้อยทีเดียวที่ละหมาดทั้งชีวิตนี่มันไม่ได้อะไร ในละหมาดในเรื่องของการละหมาดนี่อัลกุรอานกล่าวไว้เยอะแยะ กล่าวไว้แม้แต่เพียงว่าไวลุนลิลมุศอลลีนความฉิบหายครับ นรกเวรหรือ หรือเหวในขุมนรก จะประสบแก่ผู้ละหมาดครับ ไวลุลลิลมุศอลลีนอัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิมซาฮูน ขุมนรก เหวในขุมนรกจะประสบแก่ผู้ละหมาด ผู้ละหมาดที่การละหมาดของเขาเขาเล่อเล่อ เขาละหมาดก้มๆเงยๆไปอย่างนั้นเองอะแต่ว่าจิตใจเขาไม่ได้อยู่กับเขาด้วยอย่างนี้คือการละหมาดของคนที่เล่อเล่อละหมาดของคนที่หลงละหมาดของคนที่ลืมว่ากำลังทำอะไรอยู่ ทำไปงั้นเอง ละหมาดในฐานะที่มันเป็นวัฒนธรรมมันเป็นสิ่งที่ต้องทำ ท่านทั้งหลายครับ มีคนเป็นจำนวนไม่น้อยที่ละหมาดแล้วก็มีอาการอย่างนี้ ซึ่งอัลลอฮ์ก็บอกว่าไวล คนอย่างนี้เป็นชาว เหวนรกไม่ใช่นรกธรรมดาครับเหวในนรกอีกไวล ละหมาด แต่ในบางครั้งอัลกุรอานก็พูดถึงละหมาดในมุมที่ เป็นบวกต่อตัวเรา จะบวกหรือจะลบมันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราสร้างละหมาดยังไง ดังนั้นไม่ได้แปลว่าพอละหมาดแล้วก็จะได้เหมือนกับเราลับมีดไม่ใช่ลับแล้วมันจะคม ถ้าเอาทางสันลับเท่าไรเท่าไรมันก็ไม่คม หรือว่าทางคมกดลงไปที่มีดไม่เท่าไรเท่าไรมันก็ไม่คม นะครับ ไม่มีทางเราต้องรู้วิธี ดังนั้นในมิติหนึ่งของละหมาดที่ได้พูดเอาไว้ก็คือ อินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร แท้จริงการละหมาดนั้นจะหักห้ามความชั่วและสิ่งเลวร้ายสิ่งที่ศาสนาแอนตี้สิ่งที่ศาสนามิชอบโดยทุกประการ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ นั่นคือการมองไปยังละหมาด แล้วก็มีคนบางคนในอัลกุรอานก็บอกว่าเป็นคนที่กีดกันคนละหมาดมีเหมือนกัน กีดกันคนละหมาดไม่ให้โอกาสเพื่อให้มีการละหมาด เรื่องอย่างนี้นี่นะครับ เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้กับทุกสถานะถ้าเราไม่ใส่ใจ ไม่ให้ความสำคัญต่อการละหมาดอย่างจริงจังดังที่อัลกุรอานบอกว่าอินนัสศอลาตะกานัตอะลัลมุมินีนะกีตาบัมเมากูตาแท้จริงการละหมาดนั้นเป็นความจำเป็นสำหรับมุมินในลักษณะเป็นความจำเป็นที่มีความผูกพันกับเวลาไว้อย่างชัดเจน นั่นคือละหมาด ถ้าเราจะไปมองดูหะดีษถึงความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องละหมาดไม่ต้องไปดูหะดีษ ที่บอกว่าอาวลุมายุฮาซบุลอับดุมิรร็อบบิฮิวะฮุวะซาญิดุนสิ่งแรกที่อัลลอฮ์จะทรงพิพากษาก็คือการละหมาดเมื่อสอบละหมาดผ่านก็ผ่านหมดถ้าสอบละหมาดตกก็จะต้องดูทุกวิชาเลยทีเดียว คงจะไม่ได้หมายความถึง หะดีษบทนี้แต่เพียงอย่างเดียวแต่ต้องการจะชวนท่านไปดู หะดีษของท่านนบีที่บอกว่ามูรูเอาลาดะกุมบิศศอลาวะฮุมอับนาอุซับอิน ท่านทั้งหลายต้องใช้ให้ลูกเต้าของท่านทำการละหมาดในขณะที่เขามีอายุเจ็ดขวบ วะดริบูฮุมอะลัยฮาวะฮุมอับนาอูอัชรินและจงเฆี่ยนตีลูกของท่านเมื่อตอนที่เขาอายุสิบขวบแล้วไม่ละหมาด อัลลอฮ์ให้ไม้เรียวกับเรามานะครับให้เราตี มีพ่อแม่กี่คนมีกี่ครอบครัวที่ตีลูกเพราะลูกไม่ละหมาด ที่ไม่ตีกันก็เพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้ละหมาด เมื่อเป็นอย่างนี้กระบวนการจัดการกระบวนการรังสรรค์จริยธรรมอัน อันสะอาดบริสุทธิ์ ที่อัลลอฮ์ฝากแก่เรามาเพื่อให้นำมามอบแก่ชาวโลก ไม่ใช่ให้แก่มุมินอย่างเดียวให้แก่สุนัขให้แก่สุกรให้แก่ ยะฮูดีให้แก่นัสรอนีให้คนทั้งโลกได้มีสันติภาพ ได้มีจริยธรรม ได้มีลมหายใจ ก็เพราะวิธีการการสร้างการปลูกการอบการรมของศาสนาอิสลามศาสนาอันเป็นที่รักยิ่งของเรา ท่านทั้งหลายครับ ตกลงได้ความว่า เราจะต้องฝึกฝนและเอาจริงเอาจัง ด้วยกับการทำละหมาดอย่างพิถีพิถันแล้วเราจะได้มาซึ่งความน่ารักในเชิงของ จริยธรรม อันสง่างามที่เป็นเป้าหมายที่เราต้องการพูดถึงในรายการตรงนี้ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับเราจะได้ก้าวเข้าสู่บาบุสศอละห์ประตูแห่งการละหมาดในทุกมิติ คงต้องใช้เวลาในระดับหนึ่ง ซึ่งก็ดังได้นำทำความเข้าใจกับท่านมาโดยตลอดว่า จะพยายามพูดไปในลักษณะระดับประถมครั้งหนึ่งก่อนแล้วก็มาอีกระดับหนึ่งระดับมัธยมแล้วก็คอยไประดับอุดมศึกษาระดับสูงคือจะไม่พูดไปครั้งเดียวกันเพราะจะทำให้เกิดความสับสนในแง่ของมุมในแง่ของจุดลึกจุดตื้นนะครับตื้นไปก่อนแล้วก็ลึกไปด้วยกันอะไรประมาณอย่างนี้ซึ่งจะช่วยสร้างความสุนทรีให้เกิดขึ้นกับการฟังแล้วก็การติดตามข้อมูลทางวิชาการสำหรับในวันนี้ต้องขอความรักความปรารถนาดีจากอัลลอฮ์จงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์